นี่ขออนุญาตเข้ามาลุยในครัวของตำมั่วเลยนะครับที่นี่เราส่งสินค้ามาที่นี่ด้วย
ใช่ครับ เราส่งปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งแม่น้ำครับ
ตำส้มตำนี่เขาใส่ปลาแซลมอนกันเลยเหรอครับ
เป็นเมนูใหม่ตำโคตรเจ้าสมุทรก็คือตำนี้เราจะมีปลาแซลมอนปลาแซลมอนนี่เราใช้ของทาง King Marine ตำมั่วเนี่ยจะใช้วัตถุดิบทุกอย่างที่เป็นแบบพรีเมียม
เหตุผลใดทำไมถึงเลือกวัตถุดิบจาก King Marine ครับ
คือวัตถุดิบของ King Marine จะสดแล้วก็คุณภาพดีค่ะแล้วก็เวลาที่ลูกค้าที่เนี่ยเวลาที่ทานไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ถูกใจในรสชาติเราเปลี่ยนให้ได้
ครับโอ้โหเจ้าสมุทรเจ้าจริงๆด้วยจานเบ้อเร่อเลย รสนัวทั่วไทย อืม อร่อยอะแซ่บเพิ่งทราบว่าแซลมอนทานกับส้มตำแล้วอร่อยขนาดนี้
แล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำด้วยค่ะ
มีกุ้งแม่น้ำด้วย
ประมาณสามตัวต่อกิโลแล้วก็จะมีสองตัวต่อกิโลค่ะ
โอ้สัญชาติอะไรครับกุ้งคุณกุ้งตัวนี้
กุ้งตัวนี้มาจากพม่าครับผม
กุ้งตัวนี้จากพม่า อืมน้ำจิ้มก็อร่อยกุ้งก็เด้ง มันก็หอมอืมในเรื่องของวัตถุดิบอะครับอย่างแซลมอนแล้วก็กุ้งเนี่ยครับเรื่องคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยมีผลต่อการทำธุรกิจร้านอาหารไหมครับ
อันนี้ต้อยจะคุยเฉพาะในส่วนที่เป็นลูกค้าของที่นี่เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยพรีเมียมเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะไม่สนใจในเรื่องราคาแต่ลูกค้าสนใจในเรื่องของคุณภาพและบริการ
ครับ ครับ รู้สึกไงครับที่ส่งของมาที่นี่แล้วได้รับการตอบรับแบบนี้ครับ
รู้สึกดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งของร้านอาหารที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับทุกครั้งที่เราแวะเวียนเข้ามาเห็นลูกค้าเต็มเนี่ยเรารู้สึกดีใจมาก
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราเหมือนได้พลิกชีวิตนะครับ จากจุดหนึ่งที่เราเข้าใจปัญหาของร้านอาหาร เข้าใจ pain point ของร้านอาหาร และเรามาช่วยแก้ปัญหาให้กับร้านอาหารมาเติมเต็มให้กับเขา
ครับ
เรารู้สึกภูมิใจประทับใจมาก
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ